นี่ครับ แต้มแรกเป็นกบนะครับ
มันจะมีปลาขึ้นมาป่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Chaxem Channel เหมือนเดิมนะครับผม ก็ นี่ครับ อยู่กับพี่ยาคนเดิมครับผม ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นนะครับ เราก็เลยมา ใส่เบ็ดปลาช่อนครับผม นี่ก็ เพิ่งมานะครับ นี่ฮะแหวกหมายเลยครับ ยังไม่ลงเลยสักคันนะครับผมเนี่ยคันที่หนึ่งเลยครับคันแรกเลย ก็เราจะธง ปักไว้แล้วมาดูพรุ่งนี้เช้านะครับคืนนี้เราไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คันที่หนึ่งเราได้ปักลงไปแล้วครับ คันแรกครับผม ก็ เรามาลุ้นกันครับผมว่าน้ำจะลงหรือเปล่านะครับ
เผื่อน้ำลงหน่อยไหม
เผื่อน้ำลงหน่อยก็ได้ ถ้าน้ำลงเรียบร้อยเลยครับผม
เผื่อน้ำลง ถ้าเผื่อน้ำลงมันจะไม่ค่อยดูดไง
นี่ครับเขียด ไปครับไปดู ที่ต่อไป นี่ครับหมายของเรานะครับ ค่อนข้างรกครับผมเพราะว่า เป็นหมายที่เป็นป่าเถาวัลย์นะครับ แล้วน้ำขึ้นท่วมขึ้นมาครับ รกมากครับผม ปูยาบอกหมายสวยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันครับผมถ้าน้ำไม่ลง ตอนนี้ก็คันที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปักไล่ยาวออกไปถึง ทางข้างหน้าโน้นนะครับ ตอนนี้ก็ คันที่เจ็ดนะครับ น้ำไหลเอื่อยนะครับผม ฝั่งนี้มีเสียงตัวจับนะครับตอนนี้ก็คันที่เจ็ดแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปคันต่อไปครับ ตอนนี้ก็เหลือ สองคันแล้วครับปักมาทั้งหมด สิบ เอ็ดคันครับตอนนี้ก็เหลือสองคัน นี่ครับ คันที่สิบสองกำลังปักนะครับ ก็ เหลือคันครับคันสุดท้ายก็เดี๋ยว ดูกันครับว่าจะลงตรงไหนนะครับ
นี่หลายคันไม่สมบูรณ์เลยเบ็ด
นี่ครับก็เป็น คันสุดท้ายครับครบสิบสามคันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราจะลงกันแต่เขียด ไซส์ใหญ่ๆครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็ นี่ก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ด ที่เรา ปักกันไว้เมื่อคืนนะครับผมว่าผลงานจะเป็นไงครับไปครับ นี่ครับผม คันนี้ก็มีกินนะครับผม เป็น ยังไม่เห็นตัวนะครับเดี๋ยวครับขออนุญาตไป ดูก่อนครับ นี่ครับ แต้มแรกเป็นกบนะครับ ไซส์สวยเลยครับ นี่ฮะ กบครับ โอเคครับผมนี่แต้มแรกของเรานะครับกบ กินเขียดนะครับ นี่ฮะ โอเคครับไปกันต่อฮะ ครับนี่ก็เป็น นี่เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับผมที่ที่ที่ผมมาปักเบ็ดไว้นะครับ จะมีหมอกลงนะครับเป็นสวนยางครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันต่อครับ ครับก็เมื่อคืนก็น้ำลงนะครับเหยื่อลอยขึ้นมาเลยฮะ ก็ถ้าแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ตัวแน่นอนนะ นี่ครับคันนี้ก็กินจมลงไปครับผมเดี๋ยว ไปดูกันครับ ไม่อยู่นะครับ โอเคครับดูคันนี้กันครับคัน งงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่ครับผม หนึ่งแต้มครับ ช่อน นาไซส์สวยครับ นี่ครับ ช่อนครับ ที่เราดึงขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ไซส์สวยครับ ไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดตานี้กันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าโดนปลาอะไรกินครับ ขึ้นมาเกี่ยวอยู่บนฝั่งนี่นะครับตัวเบ็ด นี่ฮะ กบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับขึ้นมาเกี่ยวบนนี้เลยครับผม โหดร้ายมากครับ ไปดูคันต่อไปกันดีกว่าครับ คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็งงไปในน้ำเลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าได้ตัวหรือเปล่าครับ คันนี้น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ตัวซีดหมดแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้ดูนะครับ นี่ฮะ ติดแต่เมื่อคืนแล้วครับคันนี้ หมายตรงนี้เมื่อคืนเราปักกันไว้หนึ่งคันนะครับผมก็ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นปลา ถอนหรือคนถอนนะครับ นี่ครับเราปักกันไว้ตรงนี้เลยครับ ไม่ปลาก็คนนะครับถ้าเป็นปลาก็คงตัวใหญ่มากครับผม ไปครับไปกันต่อดีกว่าครับไม่เป็นไรครับ ครับผมวันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามแต้มนะครับผม เป็น กบหนึ่งครับปลาช่อนสองนะครับ แล้วก็ เบ็ดสิบสามคันเหลือสิบสองนะครับหายไปหนึ่งคันครับน่าจะเป็นคนถอนนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าแบ่งกันไปนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็น่าเสียดายครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับขอบคุณครับ